สวัสดีครับวันนี้ผมบันทึกเสียงด้วย Audio Interface เป็น ชนิดพกพานะครับของยี่ห้อ Joyo รุ่น momix pro นะฮะไม่ได้โฆษณานะฮะซื้อเองทั้งหมดนะครับ ก็มาลองดูว่าเสียงคุณภาพเสียงเป็นยังไงเพิ่งบันทึกเป็นครั้งแรกนะครับแต่ก็ลองใช้มา หลายครั้งแล้วครับ ได้มาหลายวันแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมี reverb ในตัวนะฮะปรับได้ กว้างแบบ3แบบนะฮะแคบกลางกว้างนะครับทั้ง Channel 1 และ Channel 2 นะครับ มี volume แยก Channel 1 Channel 2 นะครับก็ทำให้ สะดวกสบายนะครับ สามารถเอาไปเล่นข้างนอกได้เพราะว่าตัวนี้มีแบตในตัวนะฮะสามารถชาร์จแล้วก็ เก็บไฟได้แต่ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้แจ้งมาว่า ชาร์จเต็ม1ครั้งใช้ได้กี่ชั่วโมงนะฮะผมว่าน่าจะไม่นานมากนะฮะเต็มที่ก็น่าจะประมาณสักชั่วโมง แล้วก็พร้อมด้วยเนี่ย Taylor GS Mini นะฮะ E Rosewood ตัวนี้นะครับ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปลวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มอง ไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาค้นในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เผลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยเสาะหามันนาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยเสาะหามันนาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเผลอ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง ขอบคุณครับ